เลดี้ปรางเคลื่อนไหวแล้วหลังโดนโยงข่าวเมาส์ปมคู่รักวิวเจตส่อเลิก จู่ๆก็เจองานเข้าเต็มๆสำหรับนักแสดงสาวหน้าคมปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลหรือเลดี้ปราง หลังโดนชาวเน็ตจับโยงข่าวเมาส์ปมความรักของคู่รักเจษ เจษพิพัฒน์และวิววรรณรสเมื่อสาววิวโพสต์แคปชั่นและเพลงเศร้าจนชาวเน็ตพากันคอมเมนต์ถามถึงความสัมพันธ์ว่ายังรักกันดีอยู่หรือไม่ นอกจากนี้ใน IG สาววิวยังมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถึงเรื่องความรักของทั้งคู่ ในขณะเดียวกันก็มีการพาดพิงไปถึงสาวปรางที่กำลังเล่นละครกับเจษเรื่องบุหงาสารีอยู่ในตอนนี้ด้วยโดยบอกว่าตั้งแต่เจษเล่นละครเรื่องนี้ดูเปลี่ยนไป ไม่กดไลค์ให้วิว กดและแซวอยู่กับอีกคน แต่ก็ขออย่าให้เป็นเหมือนที่คนอื่นพูดว่าเลิกกันแล้วเลยนะ เพราะรักคู่เจดวิวมากเลย ขอให้วิวมีความสุขสมหวังนะคะ และเห็นมาสักระยะแล้วพี่เจดไม่กดไลค์ให้พี่วิวเหมือนเดิม แถมยังลงรูปจูบกับปรางเยอะแยะ ถึงจะโปรโมทละครก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ คิดถึงใจอีกฝ่ายบ้างนะคะ เราไม่ใช่แฟนเห็นแล้วยังรู้สึกเลยอ่ะเป็นกำลังใจให้พี่วิวนะ ถ้าเขาไม่หยุดที่เรา เล่นกับใครก็ไปสปาร์กกันหมดเสียความรู้สึกจัง ล่าสุดปรางได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัว โดยโพสต์ภาพตัวเองขณะเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว พร้อมติดแฮชแท็กว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัปเดตอยู่คนเดียวค่ะ เรียกว่าสั้นๆ แต่ได้ใจความและเข้าใจตรงกันนะจ๊ะทุกคน